ฮะ f 2.0 ใน Action Cam มีด้วยเหรอคะ ถ่ายกลางคืนสบายๆ ถ่าย macro ได้ด้วย แถมกันสั่นอย่างขั้นเทพ นี่คือ DJI Osmo Action 6 น่าใช้กว่าเดิมเยอะเลยค่ะ กล้อง Action Cam นะคะที่ได้ f 2.0 เนี่ยมีที่ไหน ตัวนี้เรียกว่า Osmo Action 6 ที่ให้รูรับแสงมาคือ f 2.0 ถึง f 4.0 ข้อดีคือคุณจะสามารถถ่ายกลางคืนได้ดีขึ้น ในขณะเดียวกันนะคะ คุณจะสามารถถ่ายหน้าชัดหลังเบลอได้สวยงามมากยิ่งขึ้นอีกด้วยค่ะ ตัวเครื่องค่ะเขามีให้เลือกนะทั้งโหมด auto ที่ตัวกล้องเนี่ยมันจะเลือกปรับความละเอียดให้เอง ตั้งแต่ f 2.0 ไปจนถึง f 4.0 นะคะ นั่นคือการปรับอัตโนมัติ แต่ถ้าคุณอยากจะถ่ายเองนะคะ มันก็จะเป็นเลนส์ fix ที่ f 2.8 นั่นเอง มันก็จะช่วยให้หลังเนี่ยละลายได้สวยงาม เสริมด้วยโหมด Starburst ค่ะ ที่ f 4.0 คุณก็จะได้ความละเอียดชัดทางภาพเลยค่ะ การมีรูรับแสงกว้างเนี่ย นอกจากทำให้ภาพถ่ายและวิดีโอกลางคืนดีขึ้นแล้วนะคะ เขายังมีโหมดที่เรียกว่า Super Night นะคะ ช่วยถ่ายภาพกลางคืน ในระดับ 4K แล้วก็ 60 frame rate per second ด้วยนะ นอกจากนี้ยังมีเลนส์เสริมให้สามารถถ่าย macro ในระยะ f 2.0 ได้ด้วย เรียกว่าเป็นระยะใกล้ที่สุดนะคะ แค่ 11 เซนเอง ดังนั้นใครที่ชอบถ่ายบรรยากาศ อย่างเช่นตอนไปเที่ยวเห็นดอกไม้สวยๆ เห็นแมลง อยากจะเก็บเอาไว้เนี่ย คุณสามารถใช้เลนส์ macro ถ่ายได้นะคะทำได้ทั้งการถ่ายภาพและวิดีโอใน Action Cam ตัวนี้เลยค่ะ DJI Osmo Action 6 ตัวนี้เขาให้เซ็นเซอร์1ส่วน 1.1 นิ้วนะคะ ถามว่ามีประโยชน์อะไรบ้าง ก็ต้องบอกตามตรงเลยว่าสามารถให้เราถ่ายภาพหรือวิดีโอในความละเอียดสูงสุดที่ 4K 60 frame rate แล้วเราเนี่ยเอาไป crop ภาพจะเป็นแนวตั้งหรือแนวนอนได้ทีหลังโดยที่ไม่เสียรายละเอียด บางทีลังเลใช่ไหมไปถ่ายงานมาจะเอาแนวตั้งหรือแนวนอนดีนะ ถ่ายไปเลยทั้งคู่แล้วเดี๋ยวค่อยมาปรับทีหลังค่ะ ซึ่งจะมีประโยชน์มาก ๆสำหรับคนที่ต้องการลดเวลาทำงานถ่ายครั้งเดียวจบอย่างที่แจนบอกไปเลย คุณสามารถเอาไปตัดต่อในแอป DJI Mimo ได้นะคะ บนสมาร์ทโฟน แล้วก็ลงได้หลากหลายแพลตฟอร์มนั่นเองค่ะ เช่น ถ่ายมาทีเดียวลงได้ทั้ง YouTube Facebook แล้วก็ TikTok IG เลือกได้เลยค่ะ เรื่องของการสั่นเนี่ยเรียกว่ามันเป็นตัวชี้วัดคุณภาพของกล้องแอคชั่นเลยดีกว่า DJI เนี่ยเขามีโหมดกันสั่นแบบ Rock Steady นะคะ แล้วก็ Rock Steady Plus นะ แล้วยังมีโหมด Horizontal Steady ด้วย เรียกว่าเขาใช้ซอฟต์แวร์ทุกอย่างที่เขามีเนี่ยช่วยปรับความนิ่งของภาพให้อยู่ในระดับเส้นขอบฟ้าทำได้นิ่งมาก ๆ แต่จะรองรับแค่ 4K 60 frame rate per second นะ ยังไม่ถึง 120 frame rate per second ในโหมด Rock Steady ต้องบอกตามตรงว่าแจนใช้ Action Cam มาหลายรุ่นแหละ บอกเลยว่าชอบ บางทีมือเราไม่นิ่ง แจนเอาไปลุยขี่ ATV ตัวเนี้ยคือตอบโจทย์มาก ๆ นะ ดังนั้นใครสายลุยจะสามารถใช้งานได้สบาย โดยที่ไม่ต้องคำนึงเลยว่าภาพจะสั่นไหมภาพจะชัดไหมเพราะว่าตัวเนี้ยคิดมาให้หมดแล้วค่ะ นอกจากนี้นะคะเขายังสามารถถ่าย time lapse ได้ด้วย หรือ hyperlapse นะคะ ถ่ายไปด้วยเดินไปด้วยเนี่ยทำได้ดีเหมือนเดิมเลยค่ะ จุดแข็งของ DJI เนี่ยเขาเรียกว่า ecosystem ของเขาเนี่ยครบ loop ละกัน มันรองรับการเชื่อมต่ออุปกรณ์ในค่ายเนี่ยได้แบบสบายๆเลยนะคะ เช่น ถ้าเรามี DJI Mic 3 ก็สามารถต่อเข้ากับตัวนี้ได้ คุณไม่ต้องคิดว่าต้องหาอุปกรณ์อะไรมาเสริมเลย เพราะว่าตัวนี้นะคะมันไม่ต้องผ่านตัวรับสัญญาณใดๆ คือเชื่อมต่อง่ายมากๆเลยค่ะ Osmo Action 6 ตัวนี้นะคะ ยังตั้งโปรไฟล์สีเป็น D-Log M 10 บิตได้ด้วยนะ เรียกว่าเป็นตัวเดียวกับโดรน DJI รุ่นใหม่ๆ ที่สามารถทำให้เราเกรดสีโทนเดียวกันได้แบบไม่เพี้ยนนั่นเองค่ะ ดังนั้นถ้าใครเป็นสาย photography สายแบบ Vlog และชอบถ่ายภาพสวยๆเอามาแต่งสีให้มันดูสวยงาม ยิ่งตอนนี้เริ่มเข้าเทศกาลปีใหม่คริสต์มาสนะคะ คุณก็จะสามารถเอามาแต่งสีให้มันดูแบบ warm มากยิ่งขึ้นดูอบอุ่นก็ทำได้ค่ะ พูดถึงอุปกรณ์เสริมกันบ้างดีกว่าค่ะ DJI นะคะ เป็นกล้องที่มีอุปกรณ์เสริมเยอะมากๆ เดี๋ยวแจนจะพูดถึงอุปกรณ์ที่ใช้เป็นประจำก่อนละกัน อันแรกคือตัวนี้นะคะ นี่ข้างบนมันเป็น magnet อยู่แล้ว เราก็เสียบเข้ากับกล้องได้เลยจึ๊กเรียบร้อยล็อกนะคะ หลังจากนั้นนะคะ คุณก็สามารถปรับองศากล้องได้ นี่จะโยกหน้าโยกหลังหมุนตรงนี้ adjust ได้หมดเลย หลังจากนั้นก็ดึง นี่ อันนี้จะใช้เวลาที่เราถ่ายตัวเองนะคะ เราก็จะสามารถปรับได้ จะแบบมุมกดสูงขึ้นอีกนิดนึงก็ทำได้ ก็จะถ่ายตัวเองได้นะคะ อันนี้ก็จะเป็นตัวแรกที่ใช้ ง่ายๆนะคะ แล้วก็แกะออกก็คือแค่นี้ดึงกรึบออกอ่ะ อันที่2ตัวนี้ชอบเหมือนกัน เพราะว่ามันทำให้เราได้ภาพมุมดีๆ มันเหมือนโดรนบินเลยนะ ถ้าสมมติว่าคุณไปเที่ยวที่แบบคนเยอะๆ แล้วคุณแบบดึงให้มันสูงแบบสูงสุดอะแบบเนี่ย ไปเลยยาวๆเนี่ยไปอีกเนี่ยอย่างนี้ใช่ปะมันยาวมากอะเห็นปะแล้วคุณจะสามารถแบบยื่นถ่ายแบบ อาจจะดูเป็นผิดฝั่ง <laughs> อย่างนี้ ยื่นถ่ายอย่างนี้ใช่ปะอาจจะดูเป็นพี่สาวชาวจีนสักนิดนึงนะคะ แต่ว่ามุมภาพที่ได้มาบอกเลยว่าคุณจะชอบ เพราะมันเหมือนแบบเหมือนโดรนบินแบบนี้แล้วอะแล้วคุณจะได้ภาพมุมกว้างที่ตาเรามองไม่เห็น เพราะว่ามันสูงมันก็สวยด้วยนะคะ ก็อันนี้จะเป็นอีกอันหนึ่งที่แจนใช้ ส่วนอันนี้อันนึงเลยที่เอาไว้ใช้เวลาแบบ ถ่ายรีวิวรถต่างๆ ก็จะเป็นตัวนี้นะคะ ก็ปุ๊บแล้วเราก็กริปติดกระจกไว้ได้เลยนะคะ จะบอกว่าอุปกรณ์ทั้งหมดของ DJI นะคะ มีประโยชน์มากจริงๆ มันได้ใช้จริงๆสำหรับการทำงาน production ของเรานะคะ และอุปกรณ์ของเขาเนี่ยมันไม่ได้ใช้กับตัวแค่ Action 6 ตัวเดียว มันสามารถเอาไปใช้กับรุ่นอื่นๆของ DJI ได้เหมือนกัน อย่างแจนมีตัวนี้ก็คือตัว Osmo Nano นะคะ เราก็จะสามารถใช้อุปกรณ์ที่แจนมีอยู่เนี่ยได้ด้วยเหมือนกัน เสียบเข้าไปแป๊บนึงปึ๊บเรียบร้อย ก็ใช้งานได้เลยนี่นะคะ หรือตัวนี้ เรียบร้อยก็จะใช้งานได้เหมือนกันนะคะ หรือไม่ได้อยากมีจอ คุณก็จะสามารถ จะถึงออก เป็นตัวนี้ตัวเดียวนะคะ ก็ใช้ได้เหมือนกัน ก็จะเป็นกล้องจิ๋วน้ำหนักเบามากๆ ดึงไปยาวๆถ่าย อย่างเงี้ยถ่ายได้หมดเลยนะคะนี่ซึ่งแบบมันสะดวกแล้วก็พกพาง่ายมากๆนะคะ แล้วก็ที่สำคัญนะคะ มันก็จะสามารถใช้กับตัว DJI Osmo 360 ได้ด้วยเหมือนกัน ส่วนเรื่องของแบตเตอรี่นะคะ ก็จะเป็นแพ็กเกจเดิมนะคะ ที่ทาง DJI เอามาให้อยู่กับเซตตลอดเวลาก็คือตัวนี้แบตเตอรี่แพ็คนะคะ ในนี้จะมีทั้งหมด 3 ก้อน คุณก็จะสามารถเอามาใส่ตัวเครื่องนี้ได้ ดังนั้นก็ไม่ต้องกลัวแบตหมดนะ มันสามารถทำงานกับ Osmo 360 ได้ด้วย เรียกว่าอุปกรณ์เสริมบางตัวเนี่ยก็จะหาง่ายขึ้นเยอะเลย เพราะว่า มันสามารถใช้ได้กับทุกรุ่นแจนรู้สึกว่าในฝั่ง creator ของเรา แล้วก็ในฝั่งของการทำ production เนี่ย มัน safe นะ เพราะว่าการที่เราซื้ออุปกรณ์มา แล้วสามารถ sharing ในการใช้ accessory ได้หรือแบตเตอรี่ได้เนี่ย มันทำให้เราไม่จำเป็นต้องซื้อเยอะๆ ซื้อครั้งเดียวนะคะ ก็มาแชร์การใช้งานกันได้ค่ะ เซตที่ได้มานี้นะ เรียกว่าเป็น Adventure Combo นะคะ ที่เขาให้อุปกรณ์เสริมมาครบหมดเลย ก็คือนี่อย่างที่บอกไปแบตเตอรี่ 3 ก้อนนะ 1 ก้อนคืออยู่ในนี้แล้วนะคะทุกคน แล้วก็จะมีเคสชาร์จ ตัวนี้ก็คือเคสชาร์จนะคะ แล้วก็มีไม้ถือยาวอันนี้ 1.5 เมตรนะคะ นี่ก็จะมีครบหมดเลย เอาละค่ะ ปิดท้ายนี้ถามว่ากล้องนี้เหมาะกับใคร ต้องบอกเลยเหมาะมากๆสำหรับคนที่ชอบเดินทาง เพราะมันเป็นกล้องที่เล็ก เบา แล้วก็พกพาง่ายมากๆ ที่สำคัญคือได้ภาพที่ชัดมากจริงๆนะ DJI Osmo 6 ตัวเนี้ยไม่ใช่แค่กล้องแอคชั่นที่เอาไว้ลุยอย่างเดียว แต่มันเรียกว่าเป็นกล้องไฮบริดที่เขาจะพยายามเอากล้องต่างๆ กล้องสาย Vlog เนี่ยมาใส่ให้กล้องตัวนี้มีความเป็นไลฟ์สไตล์มากยิ่งขึ้น ดังนั้นคุณลบออกไปเลย ภาพจินตนาการของ adventure ต้องไปแบบอุ้ยลุยเท่านั้นจะต้องไป trail ต้องไปแบบบุกเนี่ยไม่ต้องจะไป Vlog แบบต่างประเทศแบบ สวัสดีค่ะ ตอนนี้จันอยู่ที่ประเทศเกาหลีนะคะ เราก็มาเดินทางได้หมดเลย คือสบายๆ แล้วเป็นกล้องตัวเล็กทำให้เราไม่ต้องเขินด้วยเวลาที่เราจะพูดกับกล้องหรือเวลาที่เราจะถ่ายทำทำได้ง่ายมากๆเลยค่ะอ่ะสรุปหน่อยนะ 1. คนที่เป็นสายลุย adventure ลุยได้ยาวขึ้น ถ่ายแสงเช้าลากยันค่ำเนี่ย f 2.0 ทำได้จริง แถมยังกันน้ำนะคะ ได้ลึกสุดที่ 20 เมตร แบบไม่ต้องใส่เคสเลย ใส่ดำน้ำ น้ำตื้น หรือว่าส่วนน้ำต่างๆเนี่ยก็เอาอยู่เลยนะคะ 2. สาย Vlog หรือ Content Creator แบบเรานะคะ สามารถถือถ่ายได้นิ่งขึ้น แล้วก็ใช้งานกับอุปกรณ์เสริมได้หลากหลายมากยิ่งขึ้นนะคะ เพิ่มมุมกล้องใหม่ๆ และยังทำให้ภาพคมชัดนะจะไป crop หรืออะไรเนี่ยก็ทำได้ทีหลังสบายๆเลย เพราะว่าความชัดของเขาเนี่ยระดับ 4K แต่ถ้าคุณถ่าย 4K แล้วก็คุณจะต้องระวัง 2 เรื่องด้วยกัน 1. มันกินความจุของแบบ memory ของคุณ อันที่ 2 คือมันอาจจะกินแบตนิดนึงนะ จริงๆ แล้วเนี่ยเขาเคลมมาให้นะว่าสามารถถ่ายได้สูงสุดที่ 200 นาที แล้วก็พูดถึงความจุเมื่อกี้ ตัวเนี้ยเขาให้มาความจุในเครื่องนะคะ อยู่ที่ 50 กิกเลยทีเดียว แปลว่าคุณสามารถใช้ได้พอๆ ถ้าคุณไม่ได้ลุยมากเกินไปหรือถ่ายเยอะเกินไป ตัวเนี้ยเหลือเฟือเลยค่ะ สรุปแล้ว DJI Osmo Action 6 ตัวนี้นะคะ น่าใช้มาก ๆ อัปเกรดมาให้แบบลุยได้เยอะขึ้น ใครที่กำลังเล็ง Action Cam อยู่นะคะ แจนเชื่อว่าตัวนี้น่าจะเป็นอุปกรณ์ที่เรียกว่าอาจจะเป็นตัวท็อปสุดของตลาดเลยก็ได้ มี accessory ให้คุณปรับในการถ่ายทำของคุณให้เข้ากับการถ่ายของคุณเนี่ยได้มากขึ้นเลยนะ เอาเป็นว่าใครดูคลิปนี้แล้วนะคะ อยากได้ก็อย่าลืมไปลองดูกันได้นะคะ ที่ DJI Experience Store ทุกสาขา หรือจะซื้อผ่าน Official Store ของเขาเลยได้เหมือนกันค่ะ งั้นเราต้องไปทริปแล้วค่ะ ปีใหม่นี้เราก็พกตัวนี้ตัวเดียวกับไม้หนึ่งไม้ไปได้แล้ว ไม่กินพื้นที่กระเป๋าตอบโจทย์มากๆค่ะ ถ้าใครชอบคลิปนี้ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe เป็นกำลังใจให้แจนแล้วก็ทีมงาน ceemeagain ทุกคนด้วยนะคะ
ซีรู้นะคะว่า Ceemeagain เนี่ยเจอซีได้ในทุกแพลตฟอร์มค่ะ แต่ถ้าใครดูเนื้อหาเนี่ยแล้วยังไม่ได้กดติดตามกันเลย กดเลยนะคะซีและทีมงานจะได้เสิร์ฟเนื้อหาอัปเดตข่าวสดใหม่ และก็คัดสรรมาอย่างดีทุกๆข่าวทุกๆวันเลยนะคะ ฝากเว็บข่าวใหม่ของซี ci.co ด้วยนะคะจำง่ายๆ แต่มีข่าวไอทีหลากหลายวงการมากอัปเดตเข้าไปที่นี่เลยค่ะ ci.co นะคะ กดเลยนะ